สวัสดีครับ Sneak Run Test ครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรองเท้า trail ของยี่ห้อ Salomon นะครับ และรุ่นที่เอามารีวิวนี้ก็จะเป็นรุ่น XA Pro ทรี ดี สีดำนะครับ ปัจจุบันนะครับแต่ละแบรนด์เนี่ยทำรองเท้า trail มาได้สวยและทันสมัยมากๆนะครับนะฮะซึ่งใส่เป็น sneaker ได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมใส่ยี่ห้อแวนอะที่เป็นรองเท้า trail ใส่เป็น sneaker แล้วติดใจมากๆนะครับ ต่างจากเมื่อก่อนนะรองเท้า trail รองเท้าลุยๆเนี่ยต้องแบบเป็นเหมือนบูทเลยนะครับ ปัจจุบันทำได้สวยขึ้นนะครับแล้วสวยขึ้นมากๆเลยนะครับ ใส่ trail camping sneaker ไตรกีฬาใส่ทำงานได้ดีมากๆ หลายๆคนซื้อไปใส่ทำงานนะครับ เพราะว่าปลายรองเท้าเขาจะมียางนะครับกันนิ้วเท้าเราด้วยนะนะครับแล้วกันลื่นได้ดีนะครับ สีดำตัวนี้นะครับก็จะมี สอง แบบนะ มีสีดำที่แบบเป็นลายขาวๆด้วยนะนะครับ แล้วก็สีดำตัวนี้นะครับนะครับผมบอกแล้วว่ารองเท้า trail เดี๋ยวนี้ทำสวยขึ้นมากๆนะครับ แล้วพื้นตัวนี้นะครับ พื้นกันลื่นเนี่ย ส่วนตัวผมชอบมากนะนะครับ เพราะว่ารองเท้า trail เนี่ยนะครับ เวลาเขาเดินเขาวิ่งเนี่ยครับ พื้นเขาจะต่างระดับแล้วก็มีความลื่นนะนะครับ ตัวนี้เอาอยู่นะครับ อย่างผมใส่ไปเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ยนะครับ เจอพื้นต่างระดับพื้นลื่นๆเนี่ยสบายเลยนะครับ ไม่ลื่นนะฮะ แล้วก็เอาอยู่ด้วยนะครับนะนี่นะครับ ใส่แคมปิ้งก็สบายสบายเลยนะครับ ใส่ทำงานก็ดีนะครับ โฟมชั้นกลางเขาจะมี feel ความนุ่มและแน่นนะครับ ไม่ใช่นุ่มแบบย้วยนะนะครับ นุ่มแน่นนะครับนะ heel cup ตัวนี้นะครับ ป้องกันส้นเท้าลื่นนะครับนะล็อกข้อเท้าได้ดีนะครับ เพราะว่าบางทีเราไปเจอพื้นต่างระดับเนาะนะครับ บางทีลื่นไปข้อเท้าพลิกได้เลยนะนะครับแล้ว heel cup ตัวนี้แข็งแรงมากๆนะครับเนี่ยบีบไม่ลงเลยนะนะครับ นะฮะ สีดำ คือสีดำเนี่ยก็เป็นอีกสีนึงที่ขายดีนะ เพราะว่าใส่ทำงานได้ด้วยนะครับ ตัวเชือกนะครับใช้ตัวล็อกนะครับ เอกลักษณ์ของ Salomon เลยนะ คือเราลูดลงนะครับ เราดึงตัวล็อกลงแล้วลูดขึ้นลูดออกได้เลยนะครับนะตัวนี้ก็จะใช้ตัวล็อกนะครับ ไม่ต้องผูกเชือกนะฮะเราปลายเชือกรองเท้าก็เก็บได้เรียบร้อยนะครับ เก็บได้ดีไม่เกะกะนะครับ insole ตัวนี้นะครับจะให้โฟม OrthoLite มานะครับนะโฟม OrthoLite ตัวนี้นะครับจะมีน้ำหนักที่เบาและมีความนุ่มนะครับ นี่นะครับ มีความนุ่มแล้วก็เบานะครับ แล้วตัวการตัดเย็บนะนะครับของแท้นะครับเนี่ยระวังของปลอมด้วยนะนะครับ เราเห็นโฟม OrthoLite เนี่ยรองเท้ายี่ห้อที่พื้นมีความแข็งหน่อยนะครับ อย่างเช่น Converse เนี่ยก็จะใช้กันเยอะนะครับ รองเท้า trail ปัจจุบันนะครับ ก็อย่างที่บอกครับอเนกประสงค์จริงๆ ผมยังชอบเลยนะครับ เพราะว่าเขาใส่ ลุยๆได้เลยอะนะครับ หลายคนซื้อไปใส่ทำงานคือลุยนอกสถานที่สบายสบายเลยนะครับนะฮะ เนี่ย เนี่ย ตัวเชือกนะครับ แล้วหัวรองเท้าเขาเนี่ยเขาจะเป็นยางแข็งเลยนะตัวนี้นะครับ ช่วยป้องกันนิ้วเท้านะครับ บางทีไปเตะหินเตะอะไรนะครับ หรือใส่ทำงานช่วยป้องกันนิ้วเท้าได้ดีมากๆนะครับ เนี่ยฮะ นะครับ ก็ รองเท้า trail นะครับ ก็เป็นรองเท้าอเนกประสงค์จริงปัจจุบันนะครับ ใส่ trail ใส่ camping ใส่ทำงาน ใส่เป็น sneaker นะครับ หรือใครจะซื้อให้ผู้สูงอายุดีมากๆเลย เพราะผู้สูงอายุกับความลื่นเนี่ยไม่ค่อยถูกกันนะครับ แล้วใส่เชือกง่ายด้วยนะครับนะฮะก็ใครสนใจนะครับของแท้นะครับ ก็สามารถทักกันเข้ามาได้นะครับ ที่ Sneak Run ที เอช วันนี้ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ